สวัสดีครับ รายการลุยดิคร้าบ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปกินมื้อเย็นกันแถวย่านนาคนิวาส เห็นเขาว่ามีอาหารอีสาน อร่อยอร่อยรสชาติจัดจ้านอยู่แถวนั้น และที่สำคัญเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านลับของย่านนาคนิวาสด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านอาหารร้านนี้จะมีเมนูอะไรกันบ้าง ลุยดิคร้าบ ตอนนี้ อยู่บนถนน เลียบด่วนรามอินทรานะครับ เย็นวันอาทิตย์ บรรยากาศฝนตกอีกต่างหาก แต่รถไม่ติดนะครับ เรากำลังจะไปทานอาหารอีสานแถวนาคนิวาสกัน บรรยากาศอย่างนี้ โอ้โห ถ้าได้อาหารแซ่บๆด้วย คงฟินน่าดู เดี๋ยวไปดูกันครับ ถึงแล้วร้านลาบลับลับนาคนิวาสสามเก้า ร้านอยู่ริมถนนเลย เห็นเขาบอกว่าร้านนี้ บรรยากาศบ้านๆก็จริงนะครับ แต่รสชาติอาหารนี่จัดจ้านน่าดู และที่สำคัญมีเมนูแปลกๆหลากหลายด้วย เดี๋ยวตามผมมาครับ มาดูกันว่าในร้านจะมีอะไรน่ากินกันบ้าง มาเลยครับ โอ้หน้าร้าน โอ้วัตถุดิบ น้ำส้มน้ำซุป โอ้โหร้านนี้ เปรียบดังอาหารอีสานสายลึกเลยนะครับเนี่ยโอ้ มีห้องแอร์ให้นั่งด้วย เชิญครับ เดี๋ยวมาดูในร้านกัน อุ้ยโอ้โหฝนตกถนนลื่น เมนูลาบลับๆเมนูตามฤดูกาล โอ้ เหมือน ผลไม้ตามฤดูกาล กับแก้มนี่นะครับ เมนู ก็หน้าแรกมาก็จะเป็นรายการ พื้นๆก่อน จะมีเมนูตามฤดูกาลนะครับ รูปตรงนี้นะครับ ต้มส้มอึ่งไข่ โอ้โห แกงหน่อไม้เห็ดเพาะ แกงเห็ดปอบ ไข่คั่ว ไข่มดแดง ซุปหางวัว ซุปเปอร์ตีนไก่ ก้อยไข่มดแดง กุ้งเต้น อันนี้เป็นเมนูตามฤดูกาลของทางร้านนะครับ โอ้เมนูเขาหลากหลายนะครับ มีก้อย มีลาบ เมนูต้ม เมนูแกง โอ้โห เยอะแยะมากมาย นะครับ เดี๋ยวยังไง เราจะลองสั่งเมนูเด็ดๆของทางร้านดู แล้วเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกันนะครับ ว่ามีอะไรมั่งที่น่ากิน พี่ครับมาแล้วส้มตำปูปลาร้าโอ้โหดูเส้นมะละกอเขาสิครับน่ากินแค่ไหน น้ำปลาร้าเห็นแล้วแซ่บเลย มาแล้วอีกจานหนึ่งโอ้โหดูซะก่อน อันนี้น้ำตกหมู
ลาบแซลมอน
ลาบแซลมอนโอ้โหดีนะเนี่ยมีคนแก้ โอ้โห มาแล้วเมนูที่สี่ ยำขนมจีนหมูยอและนี่ไส้กรอกอีสานตุ้มจิ๋ว โอ้โหน่ากินชิบเป๋งเดี๋ยวลองดูนะครับ ลองไส้กรอกอีสานเขาเลย ตบขิงนิดนึง โอ้โหพอดีชอบขิงแล้วด้วยดิ ขิงหมดอ่ะเพื่อนฝูงก็ขิง เด็ดเด็ดเด็ด ยำขนมจีนหมูยอ อืม อืม หมูยอดีเส้นขนมจีนก็ดี อืม เยี่ยมเลย ยำหอยนางรมคืนนี้คึกคักแน่นอนเดี๋ยวลองชิมดูหน่อยครับ หอมเจียว โรยหน้า อืม หอยเด้งๆเลย คืนนี้สู้ซ่าแน่เลย คอหมูย่าง เนื้อเนื้อเน้นๆเนื้อส่วนคอหมูย่างหูหั่นมาอย่างหนาเสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มแจ่ว เสือคั่วเมนูนี้เดี๋ยวมาลองกันครับ ยอดเลย
แต่เขาไปท้าเยอะเกินไปไงท้าสารวัตรแจ๊ท้ากันจอมพลังเนี่ยมึงบอกมึงจะมามึงจะมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบ
อืม ลูกโดดเดี๋ยวลูกโดด
เพื่ออะไร
อืม ยอด ต้มแซ่บเนื้อเปื่อย ใส่ขมพร้อมเครื่องในเนื้อวัว ดูควันเด็ดเนี่ยบรรยากาศอย่างนี้โอ้โห เนื้อเปื่อยเด้งๆ บรรยากาศยามฝนพรำกับต้มแซ่บเนื้อใส่ขมเดี๋ยวเขาชิมน้ำซุปก่อนสิ
น้องจ๋า
ของดีจริงๆดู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  ยอด ขอบอกเลยสุดยอด
สุดท้ายแล้วกลับแล้ว
อืม อืม ลุยครับ
มีไปแล้วแบบนี้บ้างดิ
โอ้ยอิ่มมาก แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับกับรายการลุยดิคร้าบวันนี้กลับบ้านนอนหลับฝันดีสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้อิ่มมากๆเลยก็ลุยดิคร้าบไปก่อนบ๊ายบาย